Hytarott สวัสดีค่ะ วันนี้ไฮจะมาทำนายสถานการณ์ความรักนะคะ ความรักคนโสด ความรักคนมีคู่ ความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนของชาวราศีกันย์ หรือชาวลัคนาราศีกันย์ทั้งหลาย ประจำมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ในช่วงมกราคมนี้เป็นอย่างไรบ้างเนาะ เป็นการทำนายโดยรวมเท่านั้นนะคะ ไม่ได้เป็นการทำนายส่วนตัว อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างยังไงก็เก็บรับแต่สิ่งดีๆแล้วกันเนาะโอเคค่ะ มาดูกันเลยดีกว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาคนโสดนะคะ พลังงานหลักของคุณในช่วงมกราคมนี้ ชาวราศีกันย์ ชาวลัคนาราศีกันย์เป็นอย่างไรบ้างเอ่ยคนโสด สามดาบมาเลย High Priestess ราชาถือดาบแล้วก็สามถ้วยนะคะ ความรักความสัมพันธ์หลายๆคน ชาวราศีกันย์ ชาวลัคนาราศีกันย์ คุณเองอาจจะผ่านความผิดหวังมาด้วยหรือเปล่านะคะ เจอกับเรื่องราวของรักสามเศร้า รักซ้ำซ้อน หรือว่าเรื่องราวของมือที่สามที่วนเข้ามาในชีวิต มันอยู่ในจุดที่ช่วงนี้คุณไม่ค่อยอยากที่จะเปิดใจกับใครสักเท่าไหร่นะคะ อยู่ในช่วงของการพยายามเยียวยาหัวใจตัวเองอยู่ ยังไม่ได้พร้อมที่จะเปิดใจกับใครในช่วงนี้คนที่เข้ามาในชีวิตคุณยังมีความรู้สึกว่ายังอยากให้เป็นในฐานะเพื่อนก่อน ช่วงนี้อาจจะติดในเรื่องของครอบครัวนะคะ อยากจะใส่ใจในเรื่องของครอบครัว ใส่ใจตัวเอง ใส่ใจเพื่อนฝูง ให้ความสำคัญกับคนที่ไม่ได้มีความรู้สึกหรือว่าไม่ได้มีฐานะในเรื่องของความรักในหัวใจเราสักเท่าไหร่ เป็นช่วงที่ตัวคุณเองรู้สึกเหนื่อยๆ แล้วก็เบื่อหน่ายกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ในช่วงนี้ไปโฟกัสในเรื่องของการงาน ความมั่นคง ปัญหาต่างๆที่อยากจะเคลียร์มากกว่า ยังไม่ได้เอาเรื่องของความรัก หรือยังไม่ได้อยากโฟกัสในเรื่องของความรู้สึกขนาดนั้นนะคะ ยังมีความรู้สึกว่าเป็นการเริ่มต้นปีใหม่ อยากจะทำให้ตัวเองมีความสุข อยากที่จะตอบโจทย์ชีวิตตัวเองก่อน หรือว่าให้รางวัลกับชีวิตตัวเองก่อน ช่วงนี้ยังไม่ได้พร้อมที่จะเปิดใจสักเท่าไหร่ เป็นพลังงานหลักที่มีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น อารมณ์ในช่วงนี้ อารมณ์อ่อนแอ อารมณ์ที่อ่อนไหว เราเองก็เริ่มอยากที่จะเข้มแข็งมากขึ้น อยู่ในจุดที่เรากำลังอยู่ในช่วงของการเรียงลำดับชีวิต เรียงลำดับปัญหาเพื่อให้ตัวคุณเองนั้นมีแผนการในการจัดการในการวางแผนได้ดีขึ้น เป็นช่วงที่คุณเองยังมีเรื่องของความผิดหวังอยู่ แล้วก็ ยังอยากที่จะให้เวลากับตัวเองมากกว่านี้ อยากจะให้เวลากับเรื่องของครอบครัว เรื่องของเพื่อนฝูง ใส่ใจตัวเองมากขึ้นกว่าเดิมกว่าที่ผ่านมา เพราะมีความรู้สึกว่าเหนื่อยกับความผิดหวัง กลัวว่าการที่จะเปิดใจกับใครสักคนหนึ่งต่อไปเนี่ยจะผิดหวัง อยากจะดูก่อนว่าใครที่เข้ากับเราได้จริงๆ เราก็ถึงพร้อมที่จะเปิดใจนะคะ คนโสดไม่ได้โดดเด่นเนาะกับความรักนะคะ แล้วมกราคมนี้จะมีใครเข้ามาบ้างไหมเอ่ย แปดถ้วย อาจจะเพื่อนฝูงนะคะ เข้ามาหาคุณเนาะ แปดถ้วย สองดาบ Judgment แล้วก็ High Priestess ออกมาอีกแล้วนะคะ ในช่วงนี้ยังไม่ได้มีคนจริงใจเข้ามาในชีวิตคุณสักเท่าไหร่เนาะ คนที่เข้ามาก็เหมือนกับแค่เข้ามาต้องการที่จะเป็นเพื่อนหรือว่าเข้ามาเนี่ยเขาคนนั้นอาจจะมีเจ้าของหรือมีคนในใจอยู่แล้ว หรือจะเป็นรักเก่าๆของคุณที่เคยผิดหวังแล้วมาขอโอกาสจากเราก็มีโอกาส แต่คุณเองยังไม่ได้พร้อมที่จะเปิดใจนะคะ ยังมีความรู้สึกว่าถ้าคบกันไปก็จะต้องมีปัญหา อยากที่จะเรียนรู้ไปเรื่อยๆก่อน และตัวเราเองก็ยังไม่ได้พร้อมที่จะเปิดใจขนาดนั้นนะคะ หรือว่าชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาก็มีเกณฑ์ที่จะเข้ามาเนาะ ทำงานเกี่ยวกับพวกข้าราชการทหารตำรวจอะไรแบบเนี้ย กำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณ แต่คุณกำลังมีความรู้สึกว่าอยากจะใช้เวลาในการเยียวยาหัวใจตัวเองก่อน ช่วงนี้มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เรารู้สึกว่าเรากำลังมีความสุขดีอยู่แล้ว เราก็ไม่อยากที่จะดึงอะไรเข้ามาทำให้ชีวิตวุ่นวายไปมากกว่านี้ อยากจะรอให้สถานการณ์มันลงตัวมากกว่านี้ก่อน เดี๋ยวสักช่วงกุมภามีนาเนี่ย ค่อยเปิดใจอีกครั้งหนึ่ง มันเป็นช่วงมกราที่คุณมีความรู้สึกอยากจะเริ่มต้นใหม่ แล้วก็ไม่ได้อยากที่จะเปิดใจกับใครอย่างจริงจังในช่วงนี้ กลัวว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของรักสามเศร้า เกี่ยวกับเรื่องของมือที่สาม รักครั้งเก่าจะเข้ามา มีความเหนื่อยๆอยู่ อยากจะเป็นช่วงเวลาแห่งการวางแผน ให้ตัวเองมีความเป็นผู้ใหญ่ ให้ตัวเองมีสติรับมือหรือว่ามีเหตุผลกับความรักมากกว่านี้ก่อนนะคะ ช่วงนี้เหนื่อยกับการงานอยู่พอสมควรเนาะ หลายๆคนอาจจะทำงานหนักหรือว่าเจอกับวิกฤตที่มันเป็นเอ่อวิกฤตโรคระบาดที่ไม่ค่อยได้พักผ่อน เราเองก็มีความรู้สึกเหนื่อย แล้วก็อยากที่จะใช้เวลาทั้งหมดเนี่ยเพื่อตัวเองมากกว่า ยังไม่อยากดึงใครเข้ามาสักเท่าไหร่นะคะ ช่วงนี้อยากจะรับผิดชอบความรู้สึกตัวเอง อยากจะรับผิดชอบตัวเองไปก่อนประมาณนี้เนาะ หกถ้วยระวังรักครั้งเก่าจะกลับเข้ามานะ ชาวราศีกันย์ The Empress Temperance นะคะ คนโสดก็มีคนเข้ามาทำให้หวั่นไหวบ้างแหละในช่วงปีใหม่มกราคมนี้ แต่ก็ยังเป็นคนที่คุณยังไม่ได้ถูกใจสักเท่าไหร่ เหมือนเพียงแค่เข้ามาพักใจ เนาะ เพียงแค่เข้ามาพักใจ แล้วก็ยังไม่ได้พร้อมสักเท่าไหร่ในการเปิดใจกับใครในช่วงนี้นะคะ หรือก็ต้องระวังนิดนึงนะ อาจจะเป็นคนรักเก่า หรือว่าคนเคยคุยเก่า เพื่อนเก่าเคยเรียนด้วยกันมา เพื่อนเก่าเคยเที่ยวเคยกิน เคยปรึกษากันมาก่อน อะไรอย่างเงี้ย อาจจะมีวนๆกลับเข้ามาในชีวิตคุณในช่วงมกราคม ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ แต่ความเป็นไปได้ที่จะเปิดใจหรือว่าที่จะมีแฟนในช่วงมกราคมชาวราศีกันย์ ลัคนาราศีกันย์ก็อาจจะยังไม่สมหวังนะคะ อยู่ในช่วงของการพักใจ อยู่ในช่วงของการ ให้เวลากับตัวเองอยู่เนาะ ตัวเราเองก็ยังมีหลายเรื่องหลายสิ่งหลายอย่างที่ยังอยากจะพัฒนาอยากจะวางแผนตัวเองให้มากกว่านี้ก่อน ตัวคุณเองอาจจะยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจด้วยแหละนะคะ ก็อารมณ์ประมาณนี้นะคะ คนโสดก็จะมีคนเก่าๆแหละวนกลับเข้ามาเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปต่อกันที่ความรักความสัมพันธ์ที่ไม่เอ่อมีคู่กันบ้างดีกว่าเนาะ คนรักนะคะ เป็นอย่างไรบ้างในช่วงมกราคมนี้ มาต่อกันที่ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนกันบ้างดีกว่านะคะ ความรักนะคะ ความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนของชาวราศีกันย์ ลัคนาราศีกันย์ในช่วงมกราคมนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ ความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน Justice The Empress สองถ้วย เจ็ดถ้วย ความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนในครั้งนี้ความรู้สึกดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ สถานการณ์ที่มันมีความคาราคาซังมานาน บางทีเราเองอาจจะมีความรู้สึกว่าเก็บเราไว้เป็นตัวเลือกหรือเปล่า ความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ในช่วงมกราคมนี้นะคะ ชาวราศีกันย์ ลัคนาราศีกันย์ทั้งหลาย ความรักความสัมพันธ์กำลังจะชัดเจนเกิดขึ้นแล้วเนาะ พลังงานหลักของคุณมันออกมาบอกว่า เป็นช่วงเดือนที่คุณมีความ ที่มีเสน่ห์ในการพูดคุย มีเสน่ห์ในการที่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามมีความเกรงอกเกรงใจและพร้อมที่จะให้เกียรติความรู้สึกคุณมากขึ้นนะคะ อาจจะได้มีเกณฑ์ขอเป็นแฟนหรือว่าขอพัฒนาความสัมพันธ์ พยายามที่จะบอกกับคุณในทุกๆเรื่องในที่ผ่านๆมา สถานการณ์ต่างๆในความรู้สึกที่เขาเองรู้สึกกับเรา อาจจะมีการบอกความในใจนะคะ ให้กับคุณได้รับรู้ อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ รู้สึกว่าคุยกับคุณแล้วสบายใจ คุยกับคุณแล้วเป็นคนหนึ่งที่รู้สึกดี คุยกับคุณแล้วรู้สึกว่าใช่นะคะ อาจจะได้ขอเป็นแฟนหรือว่าได้มีการขอการแต่งงานขอการมั่นหมายเกิดขึ้นนะ ความรู้สึกความสัมพันธ์ของคนที่ไม่ชัดเจนในช่วงมกราคมนี้ ราศีกันย์มีเกณฑ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณที่จะชัดเจนขึ้นนะคะ อ่า Chariot เนาะ The Hermit อาจจะมีนิ่งๆเงียบๆหายๆไปบ้างนะ ใครคุยกับชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา คนทางไกลหรือว่าคนที่ทำงานคนละช่วงกะช่วงเวลาข้าราชการนะคะ ตำรวจทหารต่างๆที่ไม่ค่อยได้มีเวลาทำงานแข่งกับเวลาเนี่ย เขาเองอาจจะไม่ค่อยได้มีเวลาให้กับคุณ มีหายๆไปบ้าง ทะเลาะกันบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ ในเรื่องของการงานเนาะ ในเรื่องของการงานกับเรื่องของความรู้สึกที่ ไม่ค่อยที่จะลงตัวสักเท่าไหร่ยังให้ความสำคัญกับอย่างอื่นมากเกินกว่าที่จะให้ความสำคัญกับเรา จนบางทีเรามีความรู้สึกว่าเขาไม่ได้พร้อมที่จะชัดเจนกับเราเลย เหมือนกับเป็นเพียงแค่ให้ความหวังกับเราเฉยๆ อาจจะได้รับของรางวัลอะไรบางอย่าง หรือได้รับความใส่ใจเกิดขึ้นมากแหละ เพราะว่านะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าตัวเขาเนี่ยไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของการทำงาน หรือว่ามีปัญหาแข่งขันกับเวลาเดินทางไปนู่นมานี่ค่อนข้างที่จะบ่อยนะคะ หรือไปศึกษาไปเรียนรู้ไปประชุมไปสัมมนาอะไรเพิ่มเติม ไม่ค่อยได้มีเวลาให้กับเรานะคะ อาจจะใช้ในเรื่องของสิ่งของหรือว่า เรื่องของความรับผิดชอบทักมาเป็นเวล่ำเวลาทำให้คุณมีความสบายใจเกิดขึ้นเนาะ ก็จะเป็นการที่ทำให้คุณมีความรู้สึกดี หรืออาจจะบอกรักคุณ บอกพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ ก็มีเกณฑ์เป็นไปได้ค่อนข้างสูงสำหรับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ ความรักของคุณในครั้งนี้กำลังจะได้ลงเอยกันแล้วนะ อัศวินถือไม้เท้าแล้วก็เด็กถือดาบ ความรักความสัมพันธ์นะคะ ของคนที่ไม่ชัดเจน คนที่คุณกำลังดีลอยู่ คนที่คุณกำลังคุยด้วยอยู่มาเป็นระยะเวลานานเนี่ย เราอาจจะได้ประสบความสำเร็จหรือความรักความสัมพันธ์กำลังจะลงเอยนะคะ อาจจะทำอะไรบางอย่างนะคะ มีเซอร์ไพรส์เราเกิดขึ้นนะคะ มีเซอร์ไพรส์หรืออาจจะได้มีเกณฑ์ไปทำบุญร่วมกันนะคะ บอกผู้หลักผู้ใหญ่ ทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเข้ามาช่วยเหลือในความสัมพันธ์ เพื่อให้มีความมั่นใจ มีความชัดเจนมากขึ้นเกิดขึ้น หรืออาจจะได้มีเกณฑ์ได้คุยกันในเรื่องของการมั่นหมายการแต่งงานเกิดขึ้นนะคะ แบบ กระทันหันเลยก็ว่าได้ อาจจะเป็นเพราะคุณเนี่ยไม่ค่อยได้มีเวลาให้กันและกันต่างฝ่ายต่างให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องในเรื่องของการทำงานนะคะ เขาเองก็ค่อนข้างที่จะเดินทางบ่อย ไม่ค่อยได้มีเวลาทะเลาะกันในเรื่องของการงานมาก ทะเลาะกันในเรื่องของการงานบ่อย หรือเวลาเขาหายไปต้องมีประชุม ต้องมีการไปสัมมนา หรือต้องต้องอยู่ในโหมดที่เป็นส่วนตัวมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีไม่ค่อยได้มีเวลาให้กับคุณเนี่ย มันอาจจะทำให้คุณมีความรู้สึกคิดมาก และตัวคุณต้องการความชัดเจน ทำให้เขามีความเกรงอกเกรงใจเนาะ The Empress ทำให้เขามีความเกรงอกเกรงใจ ความสัมพันธ์นี้ก็มีเกณฑ์ที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์เกิดขึ้นนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างจะมีได้ จะมีเกณฑ์ได้ลงเอยกันเพื่อที่จะทำให้คุณเนี่ยสบายใจไม่ต้องกังวลอาจจะเป็นเพราะเขาเองต้องเดินทางไกลเดินทางบ่อยไม่ค่อยมีเวลาก็เลยอยากให้คุณมั่นใจไว้ก่อนว่าถ้าเขาหายไปเนี่ยคือหายไปในเรื่องของการงานนะ แล้วก็มีในเรื่องของการงานเนี่ยมันเลยทำให้เขาเองเนี่ยไม่ได้มีเวลาในการให้ความสำคัญกับคุณมากสักเท่าไหร่ในช่วงนี้การที่จะชัดเจนกับคุณก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์นี้สบายใจมากขึ้นนะคะอาจจะมีการขอเป็นแฟนกันเกิดขึ้นนะคะชาวราศีกันย์ลัคนาราศีกันย์ก็อารมณ์ประมาณนี้เนาะไปต่อกันที่คนมีคู่กันบ้างดีกว่านะคะคนมีคู่เป็นอย่างไรบ้างเอ่ย มาต่อกันที่คนมีคู่กันบ้างดีกว่านะคะชาวราศีกันย์หรือชาวลัคนาราศีกันย์ทั้งหลายคนมีคู่พลังงานหลักของคุณในช่วงมกราคมนี้นะคะเป็นอย่างไรบ้างเจ็ดดาบ ห้าถ้วย ราชินีถือไม้เท้าชาริออตเนาะช่วงนี้นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณต่างฝ่ายต่างยังให้ความสำคัญเกี่ยวกับในเรื่องของการงานเนาะไม่ค่อยได้มีเวลาคุยกันคุยกันก็อาจจะไม่ค่อยได้มีเวลาให้กันมากพอตัวคุณเองก็เริ่มมีความรู้สึกไม่ค่อยอยากที่จะเปิดใจกับคนรักเท่าเดิมหมายความว่าบางเรื่องเราอาจจะรักกันมานานคบกันมานานความรักมันมีความรู้สึกว่าเริ่มอิ่มตัวบางเรื่องก็อาจจะไม่ค่อยอยากที่จะบอกในทุกๆเรื่องไม่ค่อยอยากที่จะติดต่อในทุกๆเรื่องสักเท่าไหร่บางทีความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้ก็อาจจะเหงาๆหงอยๆนิดนึงนะนะคะไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญกันและกันสักเท่าไหร่ช่วงนี้เดินทางบ่อยนะคะแล้วก็เปลี่ยนแปลงการทำงานในเรื่องของการทำงานเนี่ยค่อนข้างที่จะโดดเด่นมีเรื่องของความรับผิดชอบมีปัญหาค่อนข้างที่จะเยอะมันเลยทำให้คุณเนี่ยไม่ได้มีความโรแมนติกหรือว่าไม่ได้มีความรู้สึกว่าต้องการอะไรมากมายเกี่ยวกับเรื่องของความรักความรู้สึกแล้วนะคะคนรักช่วงนี้เองเนี่ยก็มักจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับเราด้วยเขาเองอาจจะมีในเรื่องของการสอบการแข่งขันการพยายามทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จอาจจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในเรื่องของหน้าที่การงานหรือว่าต้องมีการเปลี่ยนแปลงการเดินทางบ่อยมันเลยทำให้คุณทั้งสองคนเนี่ยไม่ค่อยได้มีเวลาอยู่ร่วมกันนะคะการคุยกันการประสานงานกันการคุยกันอย่างเข้าอกเข้าใจในช่วงมกราคมนี้ก็ไม่ค่อยได้จะมีสักเท่าไหร่เนาะต่างฝ่ายต่างมีพื้นที่ส่วนตัวมากกว่านะคะความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกันย์ชาวลัคนาราศีกันย์คนมีคู่ยังไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่นะไม่ค่อยได้เติมเต็มความรู้สึกซึ่งกันและกันและซึ่งกันและกันนะคะอืม ราชินีถือไม้เท้าย้ำมาอีกรอบนึงแล้วเนาะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณในครั้งนี้เนี่ยต่างฝ่ายต่างยังให้ความสำคัญเกี่ยวกับในเรื่องของการงานมากเป็นพิเศษ ไม่ค่อยได้มีเวลาให้กันและกันนะคะ ยังไงก็อาจจะต้องเติมเต็มความรู้สึกซึ่งกันและกันเพิ่มขึ้นนิดนึงเนาะ เพราะดูแล้วนะคะ ช่วงนี้เนี่ยเราเองอาจจะมีความรู้สึกเงาเงาหงอยๆอยู่บ้างนะคะ ต่างฝ่ายต่างยังมุ่งมั่นเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานเลย แล้วก็มีความรู้สึกว่าอยากมีพื้นที่ส่วนตัวมากขึ้น แต่จริงๆแล้วถ้าเป็นฝ่ายหญิงนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงมาฟังเนี่ย ผู้หญิงก็คือว่าฝ่ายชายเนี่ยคนรักของคุณจะให้เกียรติมากขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชายกำลังฟังอยู่ในชาวราศีกันย์หรือชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ แฟนของคุณคนรักของคุณเนี่ยก็จะให้เกียรติคุณมากขึ้นเช่นกันเนาะ ในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ของคุณนะคะ ไม่ค่อยได้คุยกันสักเท่าไหร่เนาะ มีความเป็นอิสระอยู่เหมือนกันนะคะ ไม่ค่อยได้พูดได้จากัน ความรักดูเย็นชานะคะ ความรับผิดชอบภาระเป็นหนึ่งในปัญหาหลักมากกว่าที่คุณเองให้ความสำคัญในเรื่องของความรักเลย ไม่ค่อยที่จะได้เติมเต็มความรู้สึกดีๆซึ่งกันและกันสักเท่าไหร่ ช่วงนี้อาจจะต้องเติมเต็มให้กันและกันมากขึ้นเนาะ เพราะดูค่อนข้างโดดเด่นนะคะ ตัวคุณเองหรือว่าตัวคนรักเองอาจจะโดดเด่นในเรื่องของการงานการเงินมากๆ ภาระต่างๆที่กำลังวางแผนที่จะต่อยอดในอนาคตเลยทำให้ช่วงนี้ไม่ค่อยได้มีเวลาให้กันและกันสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นยังไงก็ต้องเติมเต็มซึ่งกันและกันด้วยเนาะ มีเกณฑ์ไกลกันด้วยนะคะ เดินทางอยู่ตลอดเวลา ทำงานคนละกะ ทำงานคนละเวลา หรือว่าต้องมีการเดินทางของการทำงานนะคะ ไม่ค่อยได้มีเวลาคุยกันสักเท่าไหร่ หรือใครที่คุยกับคนทางไกลเนาะ ต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาเนี่ย ก็ยังเป็นรักที่ต้องรอคอยอยู่นะคะ อาจจะยังไม่ได้มาเจอกันในช่วงนี้เนาะ ปัญหาเก่าๆ ปัญหาเดิมๆเนี่ยที่มันคาราคาซังมานานนะคะ ก็จะอยู่ในจุดที่เราสามารถแก้ไขได้ ปัญหาครอบครัว ปัญหาความรักความรู้สึก ที่คาราคาซังมา ที่มีปัญหามานานเนี่ย ก็จะได้เริ่มต้นใหม่อย่างสบายใจไม่ต้องกังวลเนาะ นะคะ ชาวราศีกันย์ลัคนาราศีกันย์สำหรับคนมีคู่ทั้งหลายก็ประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ ยังไงก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ ถ้าชอบในการอ่านไพ่ยังไงนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe หรือว่ากดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้กับไฮในคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันนะคะ สำหรับวันนี้ยังไงก็ต้องขอบคุณนะคะ ชาวราศีกันย์หรือชาวลัคนาราศีกันย์ทุกท่านมากๆ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ